บ่าวไทโส้สวัสดีครับ วันนี้มาบุกบ้านเอกกี้ครับผม
บูตัน
บุกบ้านเอกกี้ครั้งแรกนะครับผมไม่
เอานี่ให้พ่อหน่อย
ไม่มีมีใครขึ้นเปิดเผยบ้านเอกกี้มาครั้งก่อนนะครับผม
อุ้ยคุณจะบุกบ้านผมทำไม
เอาแล้วแต่ผมเลยผมอยากบุกอ่ะ
ตายแล้ว
เออล่ะเป็นอะไร
ผมจะแจ้งข้อหา
จะให้บุกป่ะเนี่ย
เชิญเลยครับ
นั่นนะอย่า
ตามบายครับผม
อย่าเอากับผมผม
อยากทำอะไรเชิญเลยครับทำเลยเลยครับผมห้ามคุณไม่ได้
<laughs> ครับผมเอกกี้ยอมให้เปิดบ้านครั้งแรก เอฟ ซี นะครับผมเราบุกบ้านพร้อมกันว่าจะมีบ้านข้างบนนะครับ
เอา
เอฟ ซี
ได้
ก่อนขึ้นบ้านก็มีลูกหมานี่ลูกหมาไปหมดเลย
ฮะ
ในลูกหมา
ผมย้ายบ้านแล้ว
เหรอไปไหนในลูกเหรอ
โอ้ไม่ดูคลิปไม่ดูคลิปผมเลย
นี่คือห้องครัวห้องครัวห้องนอนห้องครัว
ผมจะทำห้องนอนตรงนี้แหละผมโดนไล่ออกจากบ้านแล้ววันนี้
อ๋อ อันนี้ของลูกใช่ไหม
ใช่
กลางคืนกลัวลูกจะได้ยิน มันเถอะ
ไม่มีอะไรคุณผมย้ายที่นอนมันร้อน
<laughs> โอเคบุกครับบุกเลยครับผม เอฟ ซี
อะไร
สวัสดีครับ
อ่าครับผมโอ้ลูกชายต้อนรับครับผมโอเคนี่น้อง บูบูครับผมบูบูโอ้น้องกัปตันโอ้โห โอ้โหมีแมว เอฟ ซี มีแมวแมว
ไม่เคยกินนม
น้องแมวกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวเลยโอ้สี่ตัวกินน้ำนะครับผมกินน้ำอยู่ครับผมมีแมวครับผม เป็นระเบียงบ้านครับนี่ครับระเบียงยาวแต่ไม่มีที่นั่งครับผมมีนี่ข้าวของนะครับผม
นี่ช่องแรกนะที่เปิดเผยบ้านนี่
โอ้เปิดช่องแรกครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกเลย
อันนี้คืออันนี้อันนี้
ผมยังไม่เคยเปิดเผยเลยผมยังไม่เคยถ่ายให้
เออ
เอฟ ซี ดูเลย
<laughs> อันนี้ลูกแมวป่ะเนี่ยลูกแมวป่ะเนี่ยโอ้ลูก
ดูสภาพดิ
ลูกคนนี่หว่า
บ้านมันหลังเล็กมันมันมันรก
โอ้โห เอฟ ซี โอ้โหวิวตรงนี้สวยงามมากครับผมดู
ฮะ
โอ้โห
วิวหลักล้าน
โอ้โหหลักล้านครับผม
บ้านหลักหมื่น
อืม อืม อืมอืมเนี่ยครับนี่โอ้อีกกี้ครับผม โอ้โหนะครับผม
อ่ะไหนๆก็มาแล้วเชิญตามสบาย
เออ มีจอแบน
ครับ
ใช่ได้ป่ะเนี่ย
ได้นี่ขึ้นฝุ่นจับแล้วไม่เคยดูแล้วนานไม่ได้ดู
เดี๋ยว เหรอโอ้โหนะครับผมนี่ครับ เป็นบ้านสวนบ้านแบบวิวดีมาก
อันนี้บ้านหมาบ้านแมวนะนี่ผมผมนี่บนบ้านนี่คนหมาแมวอยู่ด้วยกันบ้านผม
อืม อืม โอเค ถือว่าบรรยากาศครับผมมองระเบียงบ้านคือเป็นแบบ ทุ่งนาเนาะทุ่งนา
ในห้องอ่ะให้ดูแป๊บนึง
โอเคครับผมที่นี่สนามรบครับผม
<laughs> พอแล้ว
อ่ะเอ้ย อะไรทำไมโอ้ยเยอะอ่ะ
อ่ะพอ
มุ้งเลยนะ
เออ
มุ้งเลยอะไรเนี่ยนะ
ไหนไหน
มุ้งเลยทำไมมัน เคยซักป่ะน่ะเดี๋ยวก่อน
ซักมุงมันเก่าแล้วพอแล้วอายคน
เดี๋ยว <laughs> อ่าทำคนเยอะ
นี่ นี่ผมนอนตรงนี้นี่
เหรอ
นี่ที่นอนผมนี่
โอ้โหเราดูเนี่ยครับดูไฮไลท์ผมไฮไลท์
อะไรคือไฮไลท์
โอ้โห ดูสมัยสาวๆดูดิ
ไอ้ยะ
หล่อเฟี้ยวครับพี่
ลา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 ทำเป็นเล่นไป
โอ้โหผมนี่ครับผม อันนี้คือคุณยายครับคุณยายที่แกเสียแล้วครับผม
ครับเสียชีวิตแล้ว
โอ้ โหผม โอ้โห
ผมเป็นคนชอบถ่ายรูปนะผม
โอ้โห หล่อไม่ใช่น้อยนะ เอฟ ซี
เฮ้ยผม
ดูดูโอ้โห น้องครับน้องน้องคือนี่คือน้องสาว เอฟ ซี น้องสาว ครับผมอันนี้นี่คือเมีย โอ้โหหล่อเฟี้ยวเลยอุ้ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่ใคร
อ่านี่ไอคนนี้
บูบูเหรอ
คนนี้ใช่
นี่ใช่บูบูเลย
ใช่
เหรอ ดูดูรูปปัจจุบัน
นี่คนคนคนแรกนี่
นี่ปัจจุบันปัจจุบันเนี่ย
นี่คนแรกนี่
เหรอ
นี่พี่สาว
นาวาใช่ไหม
ใช่
โตแล้วเป็นคนละคนเนาะ
คนละคนเลย
อืม
นะ
โอ้นี่ใครเลย บูบูเหมือนกัน
ก็บูบูนี่พี่ตะหวานบูบูกับตะหวานกับตัน
อืม อืม
นี่ หน้าเหมือนกันโซนเดียวกัน
โอ้ ไม่ธรรมดานะครับไฮไลท์ครับผมครับ รับปริญญารับปริญญาตรีครับผมธรรมดาเอกกี้ซียูนะครับผม โอ้แฟนแต่ก่อนสวยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ก็สวยเห็นไหม
ทุกวันทุกวันนี้ดูไม่ได้เลย
หุ่นหุ่นดีเห็นไหมนี่ยังกะลีเดีย
ทุกวันนี้ดู อันนี้นี่มึงไอ้อะไรวะ เพลงเพลงหนังวะ
ดี ดี ทู บี แดน ดี ทู บี อ่ะผม
ไม่ที่ตายแล้วนะ
ฮะ โอ้ยตายแล้ว เอาคนที่ยังมีชีวิตได้ไหมอ่ะ
ไม่ ไม่ ไม่
ฮะโอ้ตายแล้วลูกพี่ผม
ใครใครที่ รอเจ้าตายแล้วนะใครวะ
นี่สมัยผมไปเที่ยวฝรั่งเศสนี่เห็นไหมนี่
เหรอ โอ้ยเขาเองเหรอ
หอไอเฟลนี่
เคยไปจริงป่ะเนี่ย
เอานี่ดูดิรูปนี่เห็นไหมนี่
ใช่หรือเปล่า
นี่สมัยเป็นนักกีฬานี่
เหรอ
นี่อ่ะแล้วนี่ทำไมทำงานอยู่
โอ้ โอ้เนี่ย
อยู่อาร์ ซี เอ เนี่ยทำงานอยู่อาร์
เหรอ
ซี เอ ผมเคยทำงานอยู่
อย่าว่าคุณถึง
อาร์ ซี เอ นี่สมัยเรียนอยู่อ่า
ที่นี่
เทคนิคสกลนครเราบ้านเรา
อย่าว่าคุณเนี่ย ยู อาร์ซี คุณธรรมดาเนาะคารมคมคายคุณเนาะ โอ้โหนะครับร้ายมากครับทุกวันยังร้ายยังไม่เลิกนะ เอฟ ซี
นี่ นี่บ้าน คุณก็เอาเปิดให้ได้นะ
อ่าผมเป็นคนไม่ยอมคุณนะผมโอ้ยเปิด
เอาดูซะนี่เห็นไหมมันไม่มีอะไร
ผมทำอะไรผมต้องทำให้ได้ผมเป็นอะไรไม่รู้นิสัยนะ
ผมแมวผมเข้าห้องผมมันจะขี้ในห้องเดี๋ยวผมต้องเอาแมวออกอีกแล้วนี่
เนี่ย โอเคครับผม เอกกี้เปิดบ้านครั้งแรกนะครับผมให้ผมได้ชมนะครับ อ่าธรรมดาไม่สามารถขึ้นบ้านเอกกี้ได้นะครับผม วันนี้ผมบุกเลยนะครับผมแล้วก็ ไม่ให้ขึ้นต้องขึ้นนะครับผมเพราะว่า
ครับ เพราะว่าคุณเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว
ผมผมคนนิสัยผมเป็นคนอย่างนี้นะครับผม
เออ เอา
โอเคครับผม
สมใจไหมสมใจไหม
ก็สมใจแล้วพอแล้ว
พอนะ
พอแล้ว
ขอบคุณครับที่ให้เกียรติบ้านผมครับ
โอเคครับผมก็ขอบคุณมากที่ให้ชมบ้านนะครับผม
ครับแล้วเราก็ว่าบ้านเรามันไม่มีอะไรน่าสนใจไงเราก็เลยไม่ไม่กล้าเปิดเผยไง
มาโหวิวร้อยล้าน วิวร้อยล้านใครเห็นเออ
เหรอ
ใครบอกว่าไม่มีอะไรล่ะเนาะ
เหรอ
อันนี้หน้าเหมือนพ่อนะครับผม ไม่เหมือนข้างบ้านนะครับ เอฟ ซี
ว่าไป
โอเคนะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับวันนี้บุกบ้านเอกกี้นะครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับเอกกี้ซียูนะครับผมทีมงานเรานะครับเราออคุณนะก็ได้สวัสดีครับ